ก็มาทำความเพียรกันต่อ มีผู้ใหม่เข้ามาเนาะ ก็คง ยังไม่มีโอกาสที่จะบอกวิธีการทำแบบละเอียดนะ ก็บอกให้ รู้ลมที่บริเวณปลายจมูก ขณะที่หายใจเข้าเนี่ยก็ให้รู้ความนานของเขาว่ามันเข้านานขนาดไหน ขณะที่ออกก็ให้รู้นานขนาดไหนของการออกนั้น นี่คือวัตถุแรกของอาณาสิบหก ครับ การตั้งกายเนี่ยก็ปรับฐานกายด้วย ตัว เน้นไปที่กระดูกเชิงกรานให้ตั้งฉากกับพื้นนะ ดึงสะดือให้ไปข้างหน้านิดนึงนะ เปิดไอตัวแก้มบั้นท้ายให้รับท่านั่ง นะ ท่านั่งก็จะเข้าสู่ความสมมาตรนะสมดุลมันก็จะเกิด ยืดกายให้ตรงนะตัวกระดูก หน้าอกนะฮะกระดูกทรวงอกนั้นเนี่ยมันจะ ฟาดลงมาขนาดไหนก็ดึงขึ้นขึ้นไป ให้มันตรงไว้ นะเดี๋ยวลมเป็นอัตโนมัติมาเนี่ยเขาก็จะช้อนกายเนี่ยให้เบา ให้เข้าสู่สมดุล นะนี่คือการจัดกายเนาะ ส่วนในระดับละเอียดใครจะยืดด้วยวิธีการนั่งแล้วก็ก้มลงไปเพื่อเปิดรับท่านั่งให้ดีให้ข้างหลังเนี่ยไอ้ตัวที่ รับน้ำหนักของจุดสมดุลเนี่ยเขาคลายตัวไม่งั้นมันจะเกร็งมันจะเจ็บบริเวณ ด้านหลังนะ เขาคลายตัว ดูลมที่บริเวณจุดกระทบนะให้รู้ลมไม่ใช่ให้รู้จุดกระทบ เสร็จแล้วเนี่ยให้ระลึกถึงทานที่เคยทำ ระลึกถึงทานเนี่ยกำลังจะพาเข้าไปสู่สิ่งที่เรียกว่าอนุบุพพิกถา ยกจิตขึ้นไปสู่ความเป็น บุคคลผู้ กำลังจะกระทำสมาธิที่เรียกว่าเนคขมะ ดังนั้นระลึกถึงทานที่เคยให้แล้วเกิดปิติ เป็นวัตถุทานที่บริสุทธิ์เป็นผู้รับที่บริสุทธิ์นะ แล้วก็เป็นผู้ให้ที่บริสุทธิ์โดยที่ปราศจากความ ต้องการอยากจะได้ผลเนี่ย เจตนาเพื่อต้องการสละจริงๆสละกิเลสนะความตระหนี่ ให้ระลึกถึงขณะที่ทำนั้นให้ได้ ความปลื้มปิติที่เคยปรากฏนั้นนะ ระลึกให้ได้ ถ้าทำทานบ่อยๆรู้จักทานเป็นนะ ทำทานเป็นนะ ตามการอธิบายไปแล้วเนี่ย ก็จะฝึกในชีวิตประจำวันจริงๆเวลาลึกมันก็ง่าย นะแต่ถ้ายังไม่เคยเนี่ยก็ต้องศึกษาว่าทานจริงๆทำอย่างไร เมื่อระลึกถึงทานแบบนั้นได้แล้วเนี่ยแม้กระทั่งการอภัยทานนะที่เราจะ ให้อภัยนะแก่สรรพสัตว์สรรพชีวิตทั้งหมด โดยไม่ไปยึดติดในตัวอาฆาตจองเวรหรือว่าพยาบาทไว้ตรงนี้ก็เป็นทานด้วย ก็ทำได้ตอนนี้เลย สละอารมณ์ เข้าสู่ความไม่มีภัยกลายเป็นอภัย เข้าสู่การเชื่อระบบกรรม เมื่อจิตเนี่ยถูกประดิษฐานด้วยปิติที่เกิดจากทานแบบนี้แล้วเนี่ย ให้ระลึกถึงศีลนะศีลที่เราตั้งไว้ดีแล้วนะ โดยเฉพาะคนที่เรียนอริยสัจแล้วเรียนมรรคมีองค์แปดแล้วเนี่ย จิตได้สมาทานมรรคมีองค์แปดแล้วนะรู้แล้ววิถีในชีวิตประจำวันเนี่ยก็จะมั่นนะ เกิดปิติ นะว่า เราอยู่ในทางแล้ว ในทางของมรรคมีองค์แปด ฉะนั้นเนี่ย ตัวศีลเนี่ยก็จะมีสองสิ่งที่เป็นธรรมหลักปรากฏก็คือหิริและโอตตัปปะหรือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป ปรากฏในจิตนั้นนะ ในขณะที่หิริและโอตตัปปะปรากฏนะ มันสามารถที่จะพลิกไปอีกอันหนึ่งก็คือเราไม่เบียดเบียน รู้ว่าเราไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น ด้วยอำนาจของเมตตาด้วยอำนาจของความปรารถนาดีนั้น นะด้วยอำนาจของความเป็นเพื่อน ที่ไม่มีความใคร่ไม่มีความโกรธมีความเป็นกลาง ให้แผ่ความลักษณะความปรารถนาดีนั้นเนี่ยไปยังไม่มีประมาณนะเริ่มจาก ที่ตัวเราเป็นพยาน ให้เห็นถึงความ มีความปรารถนาดี ขยายออกไปสู่คนรอบข้าง สู่ชุมชน ขยายออกไปทั่ว จังหวัดนะฮะ ขยายออกไปทั่วประเทศ ขยายความปรารถนาดีนั้นออกไปทั่ว โลกนะในสัตว์บุคคล แล้วก็ขยายไปอย่างไม่มีประมาณในตลอดอนันตสากลจักรวาล เนี่ยเรียกว่าเป็นสภาพจิตที่เป็นอปมัญญา พรหมวิหารในข้อ เมตตา ที่มีความเป็นกลางของจิตเป็นพื้นฐาน แต่ความปรารถนาดีออกไปอย่างไม่มีประมาณนั้น เมื่อเตรียมตัวมาถึงตรงนี้เนี่ยจิตก็เริ่มเข้าสู่ลักษณะจิตของพรหมนะที่มีความเป็นใหญ่ในสังสารวัฏ มีความเป็นกลาง ไม่เข้ากับอคติทั้งสี่ ต่อมาให้ระลึกถึง โทษของกาม กามเนี่ยมีโทษ มากนะมีคุณน้อย เปรียบเหมือนกับสุนัขที่แทะ กระดูกอยู่ แทะยังไงก็ไม่อิ่ม นั้นการที่มันปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายนั้นเนี่ย นักปราชญ์กล่าวว่ามันเป็นความสุขที่ไม่จีรังนะยังต้องอาศัยเหยื่อล่อจากภายนอกเพราะฉะนั้นบัณฑิต พึงแสวงหาความสุขที่เกิดจากภายใน นะ เป็นความสุขที่ไม่ต้องอาศัยเหยื่อล่อ อย่างนี้ นะ กามนั่นนะพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับ มีเหล็กแหลมเสียบแทงนะสร้างความเจ็บปานตายให้ เปรียบเสมือนกับหลุมคูถตกลงไปก็มีแต่ความเน่าเหม็น เปรียบเสมือนหลุมถ่านเพลิง ตกลงไปก็ยังชีวิตให้แสบเผ็ดร้อนถึงตาย กระบวนการรักษากามก็นำมาซึ่ง ความวุ่นวายในชีวิตอย่างมาก ความกังวล ความวิตกก็ปรากฏนะเป็นโทษภัย ซึ่ง บัณฑิตเห็นแล้วนะ ว่าการรักษาไว้ซึ่งวัตถุกามเนี่ย มันเป็นภาระแทนที่เราจะไปหาความสุขภายในก็ไม่ได้รักษา ไม่ได้หานะ ฉะนั้นเมื่อเห็นโทษของกามดังนี้ จึงขวนขวายในการทำความสุขภายในที่เรียกว่าสมาธิ ก่อนจะเข้าไปสู่การรู้ลมนั้นนะก็ให้ระลึกถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าเราก็ไม่ได้ทราบวิธีการเหล่านี้ ที่จะเข้าไปพบพระธรรมเจ้าเป็นคุณของพระธรรมเจ้าเป็นคุณของพระสังฆเจ้าที่สืบต่อพระศาสนาไว้ ให้เรารู้ในวิธีการเหล่านี้ ก็ระลึกถึงคุณของ พระรัตนตรัยนั้นเป็นที่พึ่งสูงสุดของชีวิต เรียกว่าการเข้าถึงไตรสรณคม นะทิ้งชีวิตเป็นพุทธบูชานะเวลานั่งเนี่ย เหมือนท่อนไม้เหมือนศพ แล้วก็ทำหน้าที่เป็นผู้รู้อยู่ที่ปลายจมูกนั่นแหละ นะพบกัน ตอนสี่ทุ่มนะครับอีกครั้งหนึ่ง